สวัสดีค่ะ ชื่อยานะคะ ทำในส่วนของน้ำสมุนไพรพร้อมดื่มนะคะ ชื่อ ZeeGutt นะคะ เป็นน้ำสมุนไพรพร้อมดื่มสูตรหวานน้อยนะคะ แล้วก็มีสูตรหญ้าหวานนะคะ เป็นในส่วนของมีส่วนผสมของหญ้าหวานสำหรับท่านที่ไม่สามารถทานน้ำตาลได้ เริ่มต้นแรกๆเนี่ยคือการทำน้ำตะไคร้ให้คุณแม่ดื่ม โดยที่ไม่ได้ใส่น้ำตาล แล้วก็ลองต้มดูหลักๆสาวกับพี่เขยเป็นคนทำนะคะ แล้วพอทำแล้วว่ามันทานได้แล้วตะไคร้เนี่ยสรรพคุณเขาช่วยเรื่องเกาด้วย คุณแม่มีอาการดีขึ้นนะคะ ก็เลยลองที่จะทำใส่น้ำตาลเพิ่มขึ้น แล้วก็ลองทำทดลองมาขายดู ผลตอบรับค่อนข้างดีแล้วโอเค ก็เลยทำมาเรื่อยๆ จริงๆเนี่ยตอนแรกทำเราต้องการทำเป็นแบบเหมือนค้าส่ง เนื่องจากว่าตอนนั้นพี่ก็ทำงานเนาะด้วยโควิดเผอิญทำงานบริษัทท่องเที่ยว แล้วบริษัทต้องปิดกิจการชั่วคราว เราก็เลยคิดว่าอ่ะในเมื่อมันมีวิกฤตแบบนี้เกิดขึ้น เราท้อไม่ได้แล้วเนาะเราต้องทำแล้วก็เดินหน้า เรามีวัตถุดิบ เรามีสิ่งที่แบบจะทำได้ก็ ทำแล้วก็สู้ขึ้นมา แล้วก็เดินการตลาดให้เต็มที่โปรโมทให้ได้มากที่สุด แล้วก็ทดลองขายตามสถานที่ต่างๆ เราอยากที่จะมีหน้าร้านขายของเราที่มันเป็นของสมุนไพรจริงๆ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยเราไม่ได้ใช้แบบผงมะตูม เราใช้เนื้อมะตูมตากแห้งจริงๆ กระเจี๊ยบ ถ้ามันเป็นช่วงหน้ากระเจี๊ยบสดเราก็ใช้กระเจี๊ยบสด ต้องบอกว่าเราใส่ใจทุกขั้นตอนการผลิตเลย เราคิดเสมอว่าทุกขวดเนี่ยเราทานเอง เหมือนอย่างที่ลูกค้าทาน เราอยากให้ลูกค้าทานแล้วรู้สึกว่าไม่ใช่แค่ทานของเราแค่ขวดเดียวแล้วทิ้งไป จะทำยังไงให้เขาแบบว่าทานของเราแล้วติดต่อเรากลับมาแล้วโทรหาเราและอยากกลับมาซื้อของเราอีก นั่นคือสิ่งที่เราคิดอยู่ตลอดเวลา เคยมี ลูกค้าอยู่คนหนึ่ง เรายอมรับว่าของเราเนี่ยมันมี บางสูตรมันมีผสมน้ำตาลด้วย แต่เขาบอกว่าเขากินแล้วเขาไม่ปวดเข่า แต่เราก็บอกว่าของเราไม่ได้เป็นสรรพคุณทางยาขนาดนั้น แต่มันช่วยบรรเทาอาการ เขาบอกว่าเขารู้สึกดี เขารู้สึกว่าเขาร่างกายแข็งแรง คือเขาเคยบอกว่าเขาเคยทานพวกน้ำอัดลมเนาะ ซึ่งมันจะค่อนข้างไม่ดีต่อสุขภาพ แต่พอณวันนี้มันมีช้อยตัวเลือกหนึ่งเพิ่มมากขึ้น เขาก็เลยหันและสนใจสุขภาพเขามากขึ้น ก็เลยมีความรู้สึกดีที่แบบว่าอ๋อสินค้าของเราเนาะมันดีต่อสุขภาพของเขา อยากจะบอกว่าณวันนี้พี่ก็อายุ40กว่าแล้วออกจากงาน พี่คิดแต่ว่าจะทำยังไงให้มันได้เงินขึ้นมา แล้วหาอาชีพหาอะไรที่มันทำให้เราอะก้าวไปข้างหน้าให้ได้ แรงบันดาลใจ มันเกิดขึ้นได้จากตัวเราเสมอทุกวันทุกวินาทีเราสร้างจากตัวเราได้ บอกกับตัวเองเสมอว่าเราต้องทำได้ คำว่าทำได้ ไม่มีคำว่าทำไม่ได้ วันไหนขายของดีบ้างไม่ดีบ้าง แต่บอกกับตัวเองได้ว่าวันนี้ฉันขายดี วันนี้ฉันทำได้ เดี๋ยววันนี้ฉันมีลูกค้า หรือบางวันไปออกงานบางที่ยังไม่มีลูกค้าเลย อุ๊ยลูกค้าฉันเยอะแยะเลย เรานั่นแหละเป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเราอะทุกๆวันมันดีที่สุด